สสวัสดีครับ พบกับ สวนแตงโมไร่แสนสุขนะครับอันนี้ แตงโมของเราก็ ยอดกำลังจะพุ่งอย่าง นี้เลยนะครับเพราะได้น้ำ นะครับ ได้น้ำฝนตกที่ฝนตกหนักๆเมื่อกี้นะครับที่ยอดเราจม ไปกับดินเราเรามางัดขึ้นนะครับ เพื่อ ไม่ให้ ต้นแตงยอดเขาหักนะครับวันนี้เราก็มาดู หลังจากที่ถูกฝนมาถล่มพายุฝนถล่มมาได้ สามสี่ วันเมื่อกี้นะครับ วันนี้เราก็มาตรวจสอบดูซิว่า ต้นแตงโมเราเป็นยังไง เดินดีแค่ไหนนะครับ ดูครับแตงโมของเรานะครับนี่ ยอดเขาจะพุ่งอย่างดีเลยนะครับ เห็นไหมครับเพราะได้น้ำนะครับยอดใหญ่อวบนะครับ เห็นไหมครับ ยอดแตงตัวไหนที่เรางัดขึ้นไม่ทันนะครับเราก็โดน ก็ยอดหักก็มีหลายยอดอยู่นะครับเรางัดขึ้นไม่หมดนะครับ เพราะว่าถูกฝนทับยอดของเขานะครับ แต่วันนี้เราก็มาตรวจสอบอีกวันนะครับ เป็นยังไงต้นแตงยอดดีเดินดีแค่ไหนนะครับ แตงโมของเราก็ติดติดลูกแรกไปแล้วแต่ยังไม่โตนะครับเรารอให้เขาโตก่อนนะครับเราค่อยจะมาเด็ดออกนะครับ ดูยอดแตงของเรานะครับ วันนี้ก็ตรงวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับตรงกับวันเสาร์นะครับ พื้นที่ปลูกของเราก็อยู่ที่ บ้าน ถาวร ระหว่างบ้านหินโคนตำบลสะแกซำอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เราก็ตรงไหนที่หญ้ายาวๆเราก็มา ถากหญ้าถอนหญ้ากันนะครับ ออกจากต้นแตงด้วยนะครับ เห็นไหมครับต้นแตงของเรา อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกของเราก็ ติด ต้นโตแล้ว ติดลูกแรกแล้วนะครับ แต่ เหลือรุ่น รุ่นรุ่นที่สองยังนะครับยังไม่ได้ตัดยอดแต่ถึงเวลาตัดแล้วนะครับไม่แน่อาจพรุ่งนี้อาจจะตัดหรือเปล่ารอรอดู เวลานะครับดูว่ามันจะว่างไหมนะครับถ้าเราว่างเราก็จะมาตัดยอดพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เรายังไม่ไม่ไม่ว่างเรามาเอาหญ้าก่อนนะครับ รุ่นที่สองก็ ต้นเล็กๆอยู่ อันนี้ก็ รุ่นที่หนึ่งนะครับในช่วงระยะก่อนเก็บ ก่อน ทำนาก่อนหว่านข้าวนะครับ อันนี้ก็ เดือนพฤษภานะครับตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนพฤษภา เพื่อนๆคนไหนสนใจปลูกก็ปลูกระยะนี้นะครับ ก็ปลูกได้นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่อาจจะเอาหญ้า กันหน่อยนะครับเพราะว่าหญ้ามันเยอะนะครับแต่เคมีนี้จะไม่เปลืองนะครับ แตงโมเราติดลูกแรกก็ลูกไม่ใหญ่นะครับกำลังลูกเล็กอยู่เราให้โตก่อนนะครับให้โตก่อน ให้โตก่อนเราถึงจะเก็บลูกแตงโมนะครับ เห็นไหมครับลูกแตงโมยังเล็กอยู่เลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับลูกยังเล็กๆอยู่ลูกนี้เราก็เด็ดทิ้งนะครับเราไม่เอา นะครับเราจะรอเอาลูกไปปลายนะครับไปปลายน่าจะเป็นลูกนี้หรือเปล่าเห็นไหมครับลูกนี้นะครับไปปลายนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับลูกแรกเราก็จะเด็ดทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เด็ดทิ้งลูกแตงเขาก็จะ ไม่โต ถ้าโตได้ก็ เนื้อไม่แน่นนะครับ เนื้อไม่แน่นเปลือกหนานะครับสำหรับเป็นแตงโมลูกแรกนะครับ ต้นไม่โตเปลือกก็หนานะครับเพื่อนๆ ผม อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับอย่าเอาลูกแรกไว้นะครับให้เด็ดทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าจะทำแตงให้เราเนื้อไม่แน่นและแน่นนะครับแต่ก็ เปลือกก็จะหนานะครับลูกไม่ค่อยสวยนะครับ เห็นไหมครับแตงโมของเรา ตรงนี้ที่ร่องกลางตรงนี้นะครับเนี่ยก็แตงของเราก็จะมีร่องในลักษณะที่เห็นนะครับ ที่เป็นร่องกลางอย่างนี้ก็เพราะเราต้องการให้น้ำมันไหลในร่องนี้นะครับฝนตกมายังไงก็น้ำก็จะไหลลงตามร่องนะครับ จากนี้ไปเราก็น่าจะหยุดเอาหญ้าแล้วนะครับตรงนี้เราเอาไปได้หลายวันแล้วนะครับแต่ก็มีหญ้าเล็กๆขึ้นมาอยู่แต่ก็ ก็คงไม่เอาอีกนะครับยังไงต้นแตงของเราก็โตทันนะครับ จากนี้ไปถ้าเราเด็ดลูกทิ้งลูกแรกทิ้งนะครับ ก็อีกประมาณสักสิบ ยี่สิบวัน ก็แตงโมก็จะโตอย่างเร็วนะครับ ก็มีโอกาสได้เก็บเกี่ยวนะครับ เห็นไหมครับลูกแรกนะครับลูกแรกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะไม่ค่อยสวยนะครับออกจะเขียวเข้มๆนะครับ เห็นไหมครับ ไม่สวยนะครับ นะครับแตงของเรา อันนี้ก็บ่ายสาม สี่โมงแล้วนะครับ จะเข้าสี่โมงแล้ว ฝนก็เหมือนจะมืดมาแล้วนะครับทางนู้นนะครับ จะมืดมาแล้วทางนู้นเห็นไหมครับมืดมืดดำๆนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นฟ้าขาวอยู่นะครับ ฟ้าวันนี้อากาศบดแดดไม่มีเท่าไหร่นะครับ มีแต่ช่วง บ่ายๆนิดหนึ่งนะครับนี่ก็แดดอ่อนๆนะครับ เห็นไหมครับแตงของเรา แตงบางครั้งนะครับ ก็จะมีโรคจับอยู่เช่นกันนะครับ แตงก็มีโรคอยู่เหมือนกันนะครับ โรคเป็นเชื้อรานะครับ เห็นไหมครับ ใบของเขาก็จะเป็นคอตั้งนะครับ เป็นออกคอตั้ง ออกไปออกสีไม่สวยนะครับ ออกใบไม่สวยนะครับ เป็นเชื้อรา มันก็มีบ้างนะครับ ในแต่ละแปลง แต่ก็จะมีไม่เยอะนะครับ ถ้ามีเล็กๆน้อยอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ เราปล่อยเลย ไม่ต้องถอนทิ้งนะครับ ไม่ต้องถอนทิ้ง บางครั้งเขาก็ให้ลูกอยู่เหมือนกันนะครับ ให้ลูก อยู่เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็จะให้ยังให้ลูกอยู่เห็นไหมครับ จะเป็นออกคอตั้งๆนะครับ เหลืองๆ นี้เป็นโรคเชื้อราจับจับนะครับ มีเป็นบางต้นนะครับ มันจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ มีบ้างในแต่ละทุกที่นะครับ ใครปลูกก็จะมีลักษณะนี้อยู่ ในทุกแปลงนะครับ แต่ถ้าว่า เป็นเยอะนี่ผิดปกตินะครับ ผิดปกตินะครับ แต่ถ้าว่ามีอยู่ห่างๆต้นสองต้นเรื่องปกตินะครับ ถ้ามันมีติดกันเยอะแยะเลยเหลืองอย่างนี้ทั้งแปลงนะครับ ก็ ก็แปลว่าก็ เป็นโรคนะครับ เป็นโรคทั้งสวนทั้งแปลงนะครับ ต้องได้การรักษานะครับ แตง ต้นไหนของเราก็ยังไม่ไม่ติดติดลูกแรกนะครับ แต่ถ้าไม่ติดลูกแรกนะครับ ถ้ายังไม่ติดลูกแรก ถ้ามันติดไกลนะครับ ติดไกลนะครับ แล้วก็เอาเลยนะครับ ระยะห่างของมันก็เราก็จะนับประมาณสักสิบ เอ็ดสิบสองขึ้นไปนะครับ เราถึงจะเอา ลูกจริงนะครับ ประมาณสิบสองขึ้นไปนะครับ เราจะเอาลูกจริง ถ้ามันอยู่ข้อที่ เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบเราก็จะเด็ดทิ้งนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เด็ดทิ้งเลย ยังไงมันก็เป็นลูกแรก ยังไงมันก็ติดลูกนะครับ ต้นนึงเขาจะให้แตงประมาณสองลูก นะครับ ต่อต้น นะครับ บางต้นไหนก็หนึ่งลูก บางต้นไหนก็สองลูก บางต้นไหนก็สามลูกนะครับ แต่ส่วนมากแตงเขาจะหนึ่งต้นเขาจะให้ สองลูกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเป็นบางต้นเห็นไหมครับ มันก็จะคอตั้งอยู่ เห็นไหมครับ เป็นโรคเชื้อรานะครับ มีอยู่นะครับ แต่ละแปลงก็จะมีอย่างนี้นะครับ แต่บางครั้งเกิดจากน้ำนะครับ น้ำก็มีน้ำเกินแล้วทำให้รากเขาเปื่อยอยู่นะครับ บางทีก็เกิดจากปุ๋ยก็มีนะครับ ก็มีบ้างเรื่องปกตินะครับ อย่างต้นอย่างนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองเครือ นะครับสองเครือนะครับนี่นะครับ เขาก็เครือนึงเขาก็อาจจะให้หนึ่งลูกนะครับ อีกเครือนึงเขาก็อาจจะให้อีกหนึ่งลูกนะครับ แต่ถ้ามีสามเครือ เครือนึงอาจจะไม่ไม่ติดเลยนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยติดนะครับ จะติด ถึงเราจะให้ เป็นสามสามสี่แหนงก็แล้วแต่ถึงแตงต้นนึงจะมีสามแหนงสี่แหนงนะครับ แต่ต้นแตงเขาก็จะให้อยู่แค่สองลูกนะครับเขาจะให้เขาจะ เขาจะเรียกลูกที่ว่าลูกเขาจะติดเครือไหนนะครับ ระหว่างสี่เครือนี้เขาจะติดเครือไหนนะครับ ถ้าติดสองลูกแล้วเขาก็จะอยู่เลยนะครับเขาจะไม่ติดอีกนะครับไม่มีติดเพิ่มนะครับ ถ้าติดก็ติดลูกเล็ก ๆ ไม่ไม่สวยนะครับ ส่วนมากก็จะไม่ติดนะครับ จะติดแค่ สองลูกนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีอยู่เชื้อราเป็นจุดๆนะครับก็ช่วงฝนก็จะมีเยอะอยู่นะครับ เห็นครับออกจะออกใบเหลืองๆนะครับ ช่วงฝน นี่ภรรยานะครับที่นู่นนะครับ เมื่อกี้เขาเหนื่อยเป็นแดดออกจ้านิดหนึ่งก็เลยพักเข้าร่มนะครับก็เลย พอหายเหนื่อยก็ออกมา เอาหญ้านะครับ แค่นี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามแปลงของเรานะครับจะเป็นยังไงนะครับ จะงามแค่ไหนนะครับ ติดตามแปลงนี้ว่าเราปลูกช่วง นี้จะเป็นยังไงจะงามแค่ไหน นะครับ จะได้ผลผลิตไหมนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ